ในโลกอนาคต มนุษย์ทุกคนบนโลกกลายเป็นอมตะ เหลือเพียงแค่คนคนเดียวบนโลกเท่านั้นที่สามารถแก่ได้และตายได้ Mister Nobody ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมมีโปรโมชั่นมาแนะนำ YouTube Premium เพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน เมื่อสมัครแล้ว ทุกคนก็สามารถฟังสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นและยังทำจอเล็กปิดหน้าจอได้ด้วย และยังสามารถฟังเพลงในแอป YouTube Music ได้อีก นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นชวนเพื่อนเพื่อรับแต้มดูฟรีแบบคุ้มๆไปเลย ไม่ต้องจ่ายแพงอีกต่อไป สามารถใช้อีเมลของเราเองได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจแอดไลน์ แอท พี เอ็ม วาย ที ยี่สิบสี่ และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ ในปี สองพันเก้าสิบสอง มนุษย์ทุกคนบนโลกกลายเป็นอมตะ ไม่มีใครคนไหนที่สามารถแก่หรือว่าตายได้ ชายแก่อายุ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีคนนี้มีชื่อว่านีโม เขาคือมนุษย์คนสุดท้ายบนโลกที่สามารถแก่ได้และไม่เป็นอมตะ วิทยาการของโลกก้าวไปไกลมาก มาถึงขั้นที่ว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆหลงเหลืออยู่เลย แต่นั่นก็มาพร้อมราคาที่ต้องจ่าย มนุษย์ในปัจจุบันไม่สามารถมีลูกได้อีกต่อไป เพราะถ้าเป็นแบบนั้นประชากรจะมากเกินกว่าทรัพยากรที่มี นีโมบอกว่าเขาอายุแค่ สามสิบห้า และเกิดในยุค เจ็ดสิบ แต่นั่นกลับไม่เป็นความจริง นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิจัยเขาอย่างถี่ถ้วนแล้ว เขามีอายุ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีจริงๆ และด้วยโรคชราของเขา ความทรงจำจึงเริ่มเลือนลางและทับซ้อนกันไปหมด แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น พวกเขาก็ไม่สามารถหาประวัติที่แท้จริงของนีโมได้ เขาเป็นใคร ทำไมถึงยังแก่และป่วยได้ ด้วยเหตุนั้น ทุกคนจึงตั้งฉายาให้เขาว่า Mister Nobody นีโมกลายเป็นเครื่องมือในการเล่นสนุกของคนในปัจจุบัน ในทุกๆเช้า ทุกคนจะสามารถโหวตได้ ว่าจะให้นีโมแก่ตายหรือว่าจะแช่แข็งเขาเก็บไว้ หมอคนหนึ่งพยายามใช้เครื่องมือพิเศษในการรื้อฟื้นความทรงจำของเขา แต่มันก็ไม่เคยได้ผลเลย ระหว่างที่หมอไปพัก นักข่าวคนหนึ่งก็แอบเข้ามาเพื่อทำข่าวเกี่ยวกับนีโม เขาเองไม่ใช่คนใจร้ายอะไร เลยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวคนนั้น นีโมบอกว่าเขาเห็นเหล่าเด็กๆบนสวรรค์ที่ไม่ได้เกิดมา เขาเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ก่อนที่ทุกคนจะเกิดมา นางฟ้าจะทำการลบความจำทั้งหมดของเด็กคนนั้นไป แต่ว่านางฟ้าคนนั้นกลับลืมนีโม เขาจึงสามารถจำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตั้งแต่ยังไม่เกิดด้วยซ้ำ ไม่ใช่แค่นั้น ก่อนที่เด็กบนสวรรค์จะถูกส่งมาเกิด พวกเด็กๆเลือกได้แม้กระทั่งจะไปเกิดในครอบครัวไหน นีโมเลือกไปเกิดกับแม่ของเขา เพราะเธอดูเป็นคนที่อบอุ่น ด้วยความที่นีโมไม่ถูกลบความทรงจำ เขาจึงได้ความสามารถหนึ่งติดมาด้วย นั่นคือความสามารถในการมองเห็นอนาคต เมื่อนีโมอายุ เก้า ขวบ เขาพยายามบอกแม่เกี่ยวกับเรื่องสวรรค์และนางฟ้า แต่แม่ก็บอกให้เขาเลิกอ่านนิยายเพ้อเจ้อพวกนั้นได้แล้ว พอแม่ไม่เชื่อ เขาจึงเริ่มทำนายอนาคตที่จะเกิดขึ้น เขาทำนายพ่อของเขาจะขับรถชนหญิงสาวคนหนึ่งระหว่างกลับบ้านจนเธอเสียชีวิต หลายปีต่อมา นีโมพบว่าแม่ของตนนอกใจพ่อไปหาชายอื่น หลังเหตุการณ์นั้น ทั้งสองก็ทะเลาะและเลิกลากันไปในที่สุด นีโมถูกบังคับให้เลือกว่าจะอยู่กับใคร แม่คิดว่านีโมคงไม่เลือกตน เพราะเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก มีสองพหุจักรวาลเกิดขึ้นในวันนั้น จักรวาลแรก นีโมไปอยู่กับแม่และเริ่มต้นใหม่ด้วยกันที่แคนาดา ส่วนในอีกจักรวาล เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับพ่อ หลังนีโมมาอยู่กับแม่และโตขึ้น เขาก็พยายามจนถึงที่สุดที่จะทำให้แฟนใหม่ของแม่กลัวและหนีไป นีโม่พบว่าพ่อของเขาประสบอุบัติเหตุตามที่เขาเคยเห็นจริงๆ ตอนนี้เขากลายเป็นคนพิการท่อนล่าง และต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิต หลังจากนั้นไม่นาน นีโม่ได้พบกับแอนนา หญิงสาวคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ แอนนารู้สึกสนใจและพยายามเข้าหานีโม่อยู่ตลอด แต่ว่าในทุกครั้ง นีโม่ก็จะปฏิเสธเธอไปอยู่เสมอ จากการหย่าร้างของพ่อแม่ มันทำให้เขากลัวการที่จะต้องผูกพันกับใคร เพราะเขากลัวว่าตัวเองจะต้องเสียคนคนนั้นไปในสักวันเหมือนตอนนั้น หลายปีผ่านไป นีโมได้เติบโตขึ้นจนเข้าวัยทำงาน ระหว่างที่เขากำลังจะไปขึ้นรถไฟ นีโมก็บังเอิญเจอกับแอนนาอีกครั้ง ตอนนี้เธอมีลูกสองคนและมีครอบครัวที่มีความสุข นีโมเริ่มรู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจของตน ถ้าเกิดว่าเขาไม่ปฏิเสธเธอไปในวันนั้น มันอาจเป็นเขาที่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเธอ แต่ว่านั่นก็เป็นแค่อนาคตที่นีโมเห็น กลับมาที่ชายหาดที่แอนนาเข้ามาหานีโม ครั้งนี้เขาเลือกจะตอบเธอแบบดีๆ และทั้งสองก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกันนับจากวันนั้น แต่ความซวยก็ยังไม่จบ เพราะความจริงแล้วแอนนาคือลูกติดของแฟนใหม่แม่ นีโมกับแอนนาเลยกลายเป็นพี่น้องกันแบบช่วยไม่ได้ ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น ทั้งสองก็มักจะแอบไปหากันแบบลับๆอยู่ตลอด แต่ในวันหนึ่ง แม่กับพ่อคนใหม่ก็จับได้ พวกเขาตัดสินใจจะแยกทั้งสองออกจากกันเพื่อจบความสัมพันธ์นี้ลง ก่อนที่จะจากกัน แอนนาได้เข้ามาบอกกับนีโมว่าให้มารอเธอที่ทะเลแห่งนั้นทุกวันอาทิตย์ เธอสัญญาว่าสักวันพวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันอย่างแน่นอน หลังค่ำคืนนั้น แอนนากับพ่อของเธอก็ย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์ก นีโมไปรอเธอตามสัญญาในทุกวันอาทิตย์ แต่เธอก็ไม่เคยมาตามสัญญา ซึ่งความจริงแล้วแอนนาส่งจดหมายมาหาเขาตลอด แต่แม่ของนีโมกลับฉีกมันทิ้งเพราะไม่อยากให้เขาเห็น นีโมเริ่มจะเกลียดแม่ของเขามากขึ้นเรื่อยๆ แม่เป็นผู้หญิงเลวๆที่นอกใจพ่อไปหาคนอื่น จนชีวิตของพ่อต้องพังลง ตอนนี้เธอก็ยังมาตามทำลายชีวิตของเขา เวลาล่วงเลยผ่านไป นีโมยังคงคิดถึงแอนนาและรอเธออยู่เสมอ และในที่สุดทั้งสองก็ได้เจอกันอีกครั้งที่สถานีรถไฟ นีโมกับแอนนารีบเข้าไปกอดและจูบกัน แอนนาบอกว่าหลังแยกกันไป เธอไม่รู้สึกอะไรกับใครใดๆอีกเลย ไม่เคยมีความสุข ความหวังที่สักวันจะได้กลับมาเจอเขา มันคือสิ่งเดียวที่เหนี่ยวรั้งเธอเอาไว้ให้มีชีวิตอยู่ แต่ด้วยเหตุนั้นมันก็ทำให้เธอหลงลืมไปแล้วว่ารักคืออะไร แอนนาให้เบอร์กับนีโมและบอกให้เขามาเจอเธอที่ทะเลแห่งนั้นในอีกสองวัน แต่ระหว่างทางกลับบ้าน มันก็มีน้ำหยดลงมาใส่กระดาษและทำให้เบอร์ของแอนนาหายไป นีโมไปรอเธออยู่ที่นั่นในทุกๆวัน แต่เธอก็ไม่เคยมาหาเขา ในอีกจักรวาล นีโมได้แต่งงานกับแอนนาและใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย นีโมเป็นพิธีกรของรายการทีวีชื่อดัง แต่ระหว่างทางกลับบ้าน เขากลับพุ่งชนนกตัวหนึ่งเข้า มันทำให้เขาตกใจจนทำให้รถเสียหลักพุ่งลงน้ำจนเสียชีวิต ก่อนตายเขาก็ได้เลือกย้อนเวลากลับไปยังอดีตที่เขาเลือกอยู่กับพ่อ ดูเหมือนว่าการที่นีโม่ล่วงรู้ถึงอนาคต มันจะทำให้เขาเลือกใช้ชีวิตได้หลายแบบตามที่รับรู้ และยังสามารถเลือกย้อนกลับมาในเวลาไหนก็ได้อีกด้วย หลังย้อนมาและเลือกที่จะอยู่กับพ่อ สุดท้ายพ่อของเขาก็ประสบอุบัติเหตุจนพิการครึ่งท่อนอยู่ดี ถึงแม้นีโม่จะเลือกใช้ชีวิตในอนาคตที่เขาเห็น หรือแม้กระทั่งย้อนกลับไปเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งได้ แต่เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นได้อยู่ดี นีโม่เลือกจะทำงานพิเศษและคอยดูแลพ่อของเขาที่พิการ ในวันหนึ่ง เขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าอีลิส อีลิสชอบที่เขาดูเป็นเด็กเนิร์ด ทั้งสองเลยเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ความฝันของนีโม่ก็ต้องพังทลายในที่สุด เพราะในวันต่อมา เขาเห็นแฟนเก่าของอีลิสเดินออกมากับเธอจากในบ้าน ด้วยความโกรธ นีโม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ของเขาออกไปด้วยความรวดเร็วจนประสบอุบัติเหตุ เขาไม่สามารถขยับหรือแม้แต่จะพูดได้ แต่เหตุการณ์นั้นมันก็มีข้อดีอยู่ จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น มันทำให้พ่อกับแม่ของเขากลับมาคืนดีกันอีกครั้ง ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น นีโม่ก็ไม่อาจทนได้ เขาเลือกย้อนกลับไปในตอนที่เห็นอีลิสกับแฟนเก่า ครั้งนี้เขาเลือกจะไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเธอยังคงรักแฟนเก่าและไม่อาจลืมได้ อย่างที่บอกไป ถึงแม้จะย้อนมาเปลี่ยนตัวเลือกได้ แต่บางอย่างก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่ดี ซึ่งในกรณีนี้คือนีโม่กับอีลิสจะไม่มีวันคู่กัน หลังเหตุการณ์นั้น นีโม่ได้พบกับหญิงสาวที่ชื่อว่าจีนในงาน prom ทั้งสองได้แต่งงานกัน และนีโม่กลายเป็นมหาเศรษฐี ถึงแม้จะมีพร้อมทุกอย่าง แต่นีโม่ก็รู้สึกว่าเขายังขาดอะไรไป ต่อมาเขาถูกฆ่าโดยนักฆ่าสองคนที่โรงแรม เพราะพวกเขาจำนีโม่สลับกับนักธุรกิจอีกคนหนึ่ง นีโม่ย้อนกลับไปยังวันที่เจออีลิสกับแฟนเก่าอีกครั้ง ครั้งนี้เขาเลือกที่จะลองฝืนมัน เขาขอโอกาสกับอีลิส และทั้งสองก็ได้แต่งงานกันในที่สุด แต่อย่างที่เคยบอก ถึงแม้จะย้อนกลับมาได้ บางสิ่งก็ไม่เคยเปลี่ยน อีลิสตายหลังการแต่งงานเพราะการระเบิดของรถบรรทุกบนทางด่วน เขาย้อนเวลากลับไปก่อนจะแต่งงานและทำให้อีลิสไม่ตาย แต่ในที่สุด อีลิสก็ป่วยหนักด้วยอาการทางจิตจนเธอกลายเป็นบ้าในที่สุด นักข่าวถามกับนีโม่ว่าทำไมเขาถึงไม่ลองทางอื่น มันควรมีสักทางสิที่เขาได้มีชีวิตที่มีความสุข แต่ชายแก่ก็หัวเราะออกมา เขาลองมาหมดแล้ว นั่นคือสิ่งที่นีโม่บอก เขารู้ว่าตัวเองจะต้องตายในอีกเก้านาทีข้างหน้า นักข่าวถามว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ในเมื่อไม่มีทางเลือกไหนที่เขาจะมีความสุข นีโม่บอกว่าเขาย้อนกลับไปในวันที่เขาต้องเลือกว่าจะอยู่กับพ่อหรือกับแม่ ครั้งนี้เขาเลือกที่จะหนีไปคนเดียวแล้วไม่เลือกใคร ชายแก่บอกกับนักข่าวว่าบางทีทางเลือกที่ดีที่สุดในการเล่นหมากรุกมันคือการเลือกที่จะไม่เดิน หนึ่งนาทีก่อนการตายของนีโม เขาได้นึกถึงอดีตที่เขาเลือกไปและยิ้มออกมา ในทางเลือกนั้น เขาได้พบกับแอนนาอีกครั้งและได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และเมื่อถึงเวลาตายของนีโม จู่ๆมันก็เกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ขึ้นในจักรวาล เวลาทั้งหมดเริ่มค่อยๆเดินถอยกลับ นีโมในวัยชราหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เขาค่อยๆย้อนกลับไปในชีวิตที่ผ่านมา ได้มีชีวิตที่มีความสุขกับแอนนา ผู้หญิงที่เป็นดังรักแท้ของเขา ได้เห็นพ่อกับแม่ในช่วงที่รักกัน และอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น และในท้ายที่สุด จักรวาลก็ย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น ในเวลาที่ทุกสิ่งไม่เคยเกิดขึ้น ฉันไม่เคยกลัวการตาย ฉันกลัวมากกว่าที่จะใช้ชีวิตไม่พอ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ